สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องกินข้าวรึยังคะเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังอยู่กับเว็บเดิม livebetcompany นะ โอเค วันนี้มีทุนอยู่ที่ 5,000 นะคะ ทุน 5,000 นะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยว พาไปดูสูตร HACKSLOT123 นะคะ เป็นสูตรสแกนสล็อตนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวพามาเล่นเกมค่าย PG แล้วกันนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เพราะว่าสูตรขายทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูอัตราการชนะของแต่ละเกมพอนะคะ ต้องดูก่อนว่าจะเล่นเกมไหน โอเค เป็นเกม RISE of APOLLO นะคะ เกมนี้เป็นเกมที่น่ารักอีกเกมหนึ่งนะ ไม่น่ารักสิ เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะคะ เบ็ดต่ำสุดเกมนี้นะคะ อยู่ที่ 4 บาทนะ สูงสุดอยู่ที่ 400 นะคะ เบ็ดเกมนี้นะ โอเค เดี๋ยวพามาเล่นที่เบ็ด 8 บาทก่อนนะคะ อันดับแรกนะ หมุนอัตโนมัตินะคะ 10 รอบนะ ไม่ค่อยมาเลยนะคะ ไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ถ้าวันไหลนะคะ ก็จะมีการเพิ่มตัวคูณขึ้นนะ ถ้าเล่นปกติก็จะคูณ1คูณ2คูณ3นะ แต่ว่าถ้าเข้า free spin ก็จะเป็นคูณ3คูณ6คูณ9นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค ไม่ค่อยมานะ ซื้อ free spin นะคะที่ 600 นะ ที่ bet 8 บาทนะคะ โอเค scatter มา4ตัวแล้วนะตอนนี้นะ ตัวที่5 ตัวที่6 มาแล้วนะคะลุ้นตัวสุดท้ายนะมาไหมเอ่ย scatter 6 ตัวนะคะ หมุน free spin 16 รอบนะ scatter 6 ตัวนะคะ หมุน free spin 16 รอบนะคะ เงียบชิบมากเลยนะคะ เงียบกริบเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ6แล้วนะ จะคูณ9ไหมเอ่ย โอเค คูณ9นะคะ ไม่ถึง12นะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้คูณ6แล้วนะ ไม่ไหลต่อนะ มันไม่ไหลต่อนะคะ ก็ยังงงอยู่ นิดนึงนะคะ โอเคสำหรับคนที่สนใจจะเล่นเว็บ livebetcompany นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามไปที่ @ot123 นะคะย้ำอีกทีนะคะ @ot123 นะ โอเค ตอนนี้คูณ9แล้วนะคะ คูณ12แล้วนะ อ่ะ คูณ15ไหม โอเค คูณ15นะคะ คูณต่อไหมเอ่ย เงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่เอ่ย558 บาทนะคะ สำหรับการใช้งานสูตรนะคะก็คือง่ายมากนะ ใช้รหัสผ่านเดียวกัน user เดียวกันนะคะ กับการเข้าใช้งานหน้าเว็บนะ โห เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย อีกทีนะคะเป็นสูตรสแกนสล็อตนะคะ มีอัตราการชนะทั้ง4ค่ายเลยนะคะ สามารถเลือกดูเลือกเล่นได้นะคะ ก็มีหน้านาทีทอง แล้วก็มีอัปเดต ทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่า15 นาทีนะ อัตราการชนะของแต่ละเกมนะคะ แล้วก็เลือกดูได้เลือกเล่นได้ตามเวลาที่เราต้องการเลยนะ สำหรับรอบนี้ได้มา998 บาทนะคะ ตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วนะคะ 1,000 บาทนะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ กับ free spin อีกแค่3รอบนะ โอ้สัญลักษณ์ Y มาอีกแล้วนะคะ ไหลต่อไหม ไหลต่อไหมเอ่ย ไม่ไหลนะคะ เงินรางวัลก้อนโต180 บาทนะ ไปกันต่อค่ะ โอเคยังได้อยู่นะ เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะ 1,963 บาทนะคะสำหรับการซื้อ free spin แค่600 บาทนะคะ ในราคาใน bet 8 บาทนะ เดี๋ยวเล่น bet 12 บาทนะคะ หมุนอัตโนมัติที่ 10 รอบนะ ตอนนี้เราก็ได้กำไรมาที่ 1,200 บาทนะคะ เราพกทุนมาที่ 5,000 บาทนะคะ ก็ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่สนใจจะเล่นนะคะ ของเว็บเรานะ มีทั้งสูตรให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีกลุ่มให้เข้าฟรีทั้งสล็อตและบาคาร่านะคะ ก็สามารถแอดมาสอบถามได้ที่ @OT123 นะคะ โอเค แต่ตอนนี้ลุ้น scatter อีกตัวหนึ่งนะ จะมาไหมเอ่ย ยังมีลุ้น scatter อีกตัวหนึ่งนะ มาไหมเอ่ย ไม่มานะคะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค สำหรับนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะพาไปเล่นเกมไหนสูตรอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ @OT123 นะคะ บ๊ายบายค่ะ